ธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้
สวัสดีครับพี่ต้อยครับ เราก็อยู่ในรายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ ชื่อรายการเรานี้ก็โหด <laughs> ดุดัน
ไม่ใช่ไม่ได้โหดไม่ได้ดุดันนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็เหมือนย้ำภาษาจะไปติด
อ่า
หามันทำไมพระพุทธเจ้าใช้คำ อันสละสลวยนะซึ่งถ่ายทอดกันมาว่าอวิชชา
ครับ
อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ไม่รู้แปลว่าโง่ไหมไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ครับ
ก็แบบนั้นเราก็มาแปล ภาษายังไงก็ตามแต่เนื้อหาที่แท้จริงตามสภาวะธรรมชาติก็คือการไม่รู้ความจริงเราต้องการสื่อว่าอ๋อมนุษย์ทั้งหลายไม่รู้ความจริง
ครับโอเค
ความจริงของธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างไร
ครับเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าการที่เราจะทำให้กิเลสเนี่ยหายไปจากตัวเราเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหมแล้วมันทำยังไงอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ฟลุกพูดเรื่องว่าความอยากกิเลสถูกต้องคำว่าถูกต้องเนี่ยนะปัญหาของเราเนี่ยก็คือความอยากเราจะเรียกศัพท์มันว่ากิเลสเรียกตัณหาเรียกอะไรก็ตามตาราคงราคะแล้วแต่มันจะใช้ศัพท์อะไรซึ่งเป็นสมมุติขึ้นมาแต่จริงๆมันคือความอยากถูกไหมคำถามมันก็คือกิเลสมันเกิดขึ้นทุกคนถูกไหม
ก็แล้วแต่ ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ซึ่งเป็นความจริงเพราะการเกิดขึ้นของกิเลสเป็นไปตามธรรมชาติของจิตกิเลสเกิดขึ้นแล้วทำไมถึงอยากให้หายเพราะอะไรเพราะมันก่อให้เกิดความทุกข์ใจเหมือนสิ่งที่เราพูดมากิเลสมันทำให้เกิดความทุกข์ใจนะ
อยากได้แล้วไม่ได้อะ
ถูกต้อง
มันก็ทุกข์อะ
หรือกูไม่อยากได้เสือกมา
ก็สึกได้ก็ทุกข์อีกเหมือนกัน
เพราะว่ากูไม่อยากได้ขี้มึงเอาขี้มาให้ กูไม่อยากให้มึงด่ากูมึงเอาด่ามาให้แบบนี้นะอยากได้ตังค์อยากได้เงินทองแต่ไม่ได้อยากได้เมียสวยๆโอ้โหที่เข้ามาก็ดู ขี้เหร่ทั้งนั้นนะ
ก็ทุกข์
มันก็ทุกข์กันไปทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจอันเป็นสาระสำคัญเนี่ยคือความอยากเนี่ยมันเป็นปกติ
ครับ
กิเลสเนี่ยมันเป็นปกติของการทำงานของจิตใน4ขั้นตอนจะพูดกี่ครั้งกี่หนแล้วเราต้องทวนกันเสมอทวนกันเรื่อยๆเพราะถ้าเราไม่เข้าใจตัวนี้มันเท่ากับเราไม่เข้าใจต้นต่อว่ามันมาจากไหนถูกไหมเราอยากจะขจัดอะไรนะเป็นหูดอยากจะตัดก็ต้องรู้ว่าไอ้หูดมันมาจากกระบวนการแบบนี้เป็นโรคมะเร็งจะรักษามะเร็งเพราะมันมีสาเหตุมาจากแบบนี้นะเป็นโควิดก็เพราะไวรัสโควิดมันเป็นแบบนี้ต้องระวังป้องกันมันต้องไปที่เหตุเพราะเหตุของความอยากเหตุของกิเลสมาจากไหนก็มาจาก
ความคิด
ความคิดนะก็ย้อนกลับไปความคิดมาจากไหนเพราะต้องการแฟนสวยๆเนี่ยถ้าตาบอดรู้ไหมความสวยคือยังไง
ก็ไม่รู้
ถ้าหูหนวกจะรู้ไหมว่าเสียงเพราะๆเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รู้
ใช่ก็ไม่รู้
ถ้าไม่รู้จะมีความอยากไหมอย่าว่าแต่ความอยากเลยหูหนวกแต่กำเนิดนะแม้จะมีองค์ประกอบในการพูดครบยังพูดไม่ได้เลยเพราะไม่เคยได้ยินเมื่อไม่เคยได้ยินก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าการจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในลำคอและไปเชื่อมโยงกับสมองให้เกิดเส้นเสียงสั่นให้ออกมาเป็นระดับคำพูดถ้อยคำเนี่ยมันทำยังไงเพราะมันไม่ได้รู้มาก่อนเพราะฉะนั้นการรู้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญตา
เพราะไม่เคยได้ยิน
หูจมูก ลิ้น กายคุณต้องสัมผัส กับ รูป รสกลิ่นเสียงและสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งดังนั้น พอสัมผัสปั๊บแล้วจะเป็นยังไง ของทั่วไปเลยชอบไม่ชอบแล้วเฉยๆนึกออกไหมทุกครั้งเห็นผู้หญิงคนนี้ ชอบสูงยาวเข่าดี ดำเตี้ย มันก็เห็นชัดนึกออกไหมนั่นแหละทบทวนเราคนหนุ่มเหมือนกัน ก็ต้องพูดเรื่องผู้หญิงกันหน่อยมันก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้พอเกิดความรู้สึกแบบนี้มันฝัง ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยนะที่จะฝังเนี่ยมันยังมีอีกชั้นหนึ่งก็คือการสร้างค่านิยมที่ครอบมาเช่นเด็กรุ่นผมเนี่ยหมายถึงว่าตอนที่ผมยังเป็นหนุ่มสาวเนี่ยมันต้องสวยแบบพระจันทร์วันเพ็ญ
คือยังไง
ก็หน้ากลมผ่อง สวย รุ่นนี้จะสวยต้องแบบไหน
เรียว
เรียวๆเกาหลีต้องหน้าวีเชฟกูบอกมึงบ้าหรือว่าไงอ่ะไปพูดไปคุยกับมันเดี๋ยวมันก็ด่ากลับอ่ะเพราะอะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่ครอบมาอีกชั้นนึงอีก ค่านิยมเนี่ยหรือ กระบวนการการที่เราเรียกว่าค่านิยมเนี่ยมันคือต้นตอแรกที่ถูกสร้างต่อมาในหมู่มนุษย์เชื่อมโยงกันมามึงเป็นคนนะต้องมี ลาภ ยศเงินทองชื่อเสียงมึงก็สร้างกันมาแบบนี้เป็นองค์ประกอบอันละเอียดอ่อนขึ้นก็คือสวยไม่สวยแบบโน้นแบบนี้หล่อแบบโน้นแบบนี้ใช้รถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ใช้เบนซ์ก็โอเคพอสก็โอ้โหยิ่งโอเคโอ้โหแม่งซูซูกิโอ้โหปั่นจักรยานอะไรแบบนี้มันก็สร้างเป็นค่านิยมขึ้นในค่านิยมเหล่านี้เมื่อ ตา หูจมูกลิ้นกายนะไปสัมผัสกับค่านิยมเหล่านี้เนี่ยอีตัว นี้แหละเป็นตัวสร้างให้เกิดความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะถ้าเราไม่สอดคล้องกับค่านิยมเราก็กลายเป็นคนผิดปกติอีก
อืม
ทีนี้มันกลายมาเป็นสองชั้นเข้าไปในกระบวนการการสร้างกิเลสหรือความอยากขึ้นใน
ครับ
ความคิดเราเมื่อถูกสร้างขึ้นแบบนี้เรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเมื่อไม่ได้ มันก็เกิดโมโหโกรธาความจริงเนี่ยนะนี่พูดเรื่องธรรมะไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เรื่องการเมืองแบบเดียวกันที่เกิดขึ้นในทุกวัน
ไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้
ไม่ถูกสร้างค่านิยมครอบกันมานะเอาขอไปแตะหน่อยมันจะได้เห็นภาพประชาธิปไตยประชาธิปไตยต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะต้องมีสิทธิอย่างโน้นนี้
อืม
ซึ่งไอ้ความหมายประชาธิปไตยประชาธิปไตยสิทธิสิทธิที่มึงว่ากันเนี่ยความจริงเป็นส่วนที่เพื่อตอบสนองความอยากตัวเองทั้งนั้นเป็นความอยากของตัวเองที่ถูกสร้างค่านิยมซ้อนทับมาซึ่งคุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจว่าในความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้นเนี่ยนะโอ้โหมึงถูกสร้างค่านิยมซ้อนทับเรื่องลาภ ยศชื่อเสียงต่างๆเนี่ยที่มันฝังพอเกิดมาแม่มันต้องแบบนี้นะโอ้ลูกนะเติบโตนะให้เจริญรุ่งเรืองเจ้าคนนายคนมึงจะเจริญหาอะไรก็ตามแต่ถึงเวลามึงตายนี่คือความหมายของคำว่า กิเลสอยากให้หายไปมันเป็นธรรมชาติของกระบวนการทางความคิดหรือการทำงานของจิตใน4ขั้นตอนที่พูดมาแล้วถ้าทำให้กิเลสหายเนี่ยนะก็คือการเดินเข้าสู่การเป็นอริยบุคคลอริยบุคคลแปลว่าอะไร อริยบุคคลก็หมายความว่าเข้าสู่เส้นทางของการที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอริยบุคคลตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็เป็นอรหันต์
แล้วอย่าง
4ขั้นตอน
พระสงฆ์ทั่วไปนี่ใช่ไหม
นั่นเรียกสมมติสงฆ์ห่มผ้าเหลืองบางทีไม่ใช่เป็นพระสงฆ์เพราะค่าที่ถูกวัดมันไม่ได้ฟักว่านุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วก็เป็นพระนะไม่ได้ถูกวัดแบบนั้น เวลาเครื่องวัดจริงๆเนี่ยธรรมชาติมันเป็นตัววัด ไม่ใช่ชาวบ้านมาวัดหรืออำนาจรัฐมาวัดหรือคนมาวัดได้เป็นเจ้าคุณแล้วก็วิเศษวิโสเป็นสมเด็จและวิเศษวิโสแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านผู้มียศเหล่านี้ไม่น่ากราบไหว้นับถือก็แล้วแต่แต่ละองค์ไปแต่เครื่องมือในการวัดจริงๆธรรมชาติมันวัดวัดก็คือกระบวนการการพัฒนาของจิต ก็กลับมาแบบเดิมเดียวการพัฒนาของจิตถ้าจะใช้ถ้อยคำมันเป็นสมมุติภาษามาวัดเนี่ยมันก็มี4ขั้นตอน นะ4ขั้นตอนเนี่ยความจริงเนี่ยนะภาษาเนี่ยนะมันถ่ายทอดได้หมดแต่มันก็มีความจำเป็นที่จะสื่อสารให้เราเนี่ยเข้าใจพระเจ้าจึงบอกว่าเฮ้ยการจะเข้าสู่การเป็นอริยบุคคลขั้นต้นได้เนี่ยนะ คุณจะต้องละสังโยชน์3มันก็มีคำถามอีกไงภาษาไอ้สังโยชน์3นี่คืออะไรวะก็ต้องรู้ก่อนว่าสังโยชน์แปลว่าอะไรสังโยชน์แปลว่า เครื่องร้อยรัดพันธนาการสังโยชน์แปลเครื่องร้อยรัดพันธนาการอะไรล่ะที่ร้อยรัดพันธนาการก็กิเลสนี่ไงแต่กิเลสที่พี่บอกว่ามันสร้างค่านิยมมาซ้อนทับกับความเป็นมนุษย์เนี่ยมันอยู่ภายใต้กิเลสสูงสุดคือการที่มึงคิดว่ามึง เป็นคนทั้งความจริงมึงไม่ใช่คนมึงแค่องค์ประกอบทางธรรมชาติที่เป็นกลไกของกรรมที่จิตมาสันดาปกับร่างกาย spark ตอนที่สเปิร์มวิ่งเข้าสู่ท้องแม่นั่นคือความจริงทางธรรมชาติทีนี้พอตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยพระพุทธเจ้ามาสอนให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าเฮ้ยกิเลสจะหมดเนี่ยนะมันต้องพัฒนาจิตไว้มันต้องพัฒนาจิตไปการพัฒนาจิตเนี่ยนะถึงต้องเรียกว่าต้องละสังโยชน์3ก็ละเครื่องร้อยรัดเนี่ยมันก็จะมีไอ้3อย่างที่ว่าสังโยชน์3มันจึงมี10ข้อแต่เราเอาขั้นตอนแรกก่อนให้เข้าใจเนี่ยนะซึ่งความหมายที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปมันจะพูดกันมากโอ้โหการเป็นโสดาบันเนี่ยยาก แต่กูบอกว่าง่ายไม่รู้เป็นไม่เป็นหรืออะไรไม่รู้ดู3ข้อที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ยมันเป็นง่ายอันแรกคืออะไรเห็นว่าเนี่ยนะตัวตนของเราเนี่ยนะไม่มีสักกายทิฏฐิเราไปยึดถือว่าเรามีตัวตนก็พยายามนึกว่าตัวตนเราไม่มีสองเนี่ยนะมึงอย่าสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจไหม
อืม
อย่าสงสัยในคำสอนของพระเจ้า
ให้ทำความเข้าใจมากกว่า
ถูกต้องให้เชื่อพระพุทธเจ้ามีและสอนให้มึงพ้นทุกข์ การสอนพ้นทุกข์เนี่ยนะก็คือคำสอนที่ให้ปฏิบัติตามเอาสติปัฏฐานสี่ที่พูดมันมีวิธีการที่มาสื่อสารกัน มากมายให้เข้าใจและภายใต้ไอ้สามข้อที่ว่านี้นะมันจะนำพาไปสู่จุดอันหนึ่งที่มันจะเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นก็คือมันจะเกิดมรณสติ ขึ้นในจิตใจของเราคำว่ามรณสติที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราก็คือเราจะตระหนักและระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เรายังทิ้งไม่ได้หรอกว่า ตัวตนเราเหรอพี่เนี่ยกูก็เหมือนยังไม่เห็นอยู่เนี่ยเวลาเมื่อก่อนเนี่ยนะโอ้โหลูกกูเนี่ยสวยนะเหมือนแม่มันเลยแม่มันทุกวันโอ้โหแก่ดูไม่ได้เลยนะเมื่อก่อนก็นางงามเห็นผู้หญิงสวยก็โอ้โหเห็นอยู่แล้วเนื้อหนังมังสานะวันก่อนกูไปยืนดูศพที่รถชนท้องแตกกระจายภายใต้หนังนั้นผิวขาวเนียนแม่งข้างในโอ้โหเลือดเลยตับไตไส้พุงรู้ แต่จิตมันไม่ยังถ้ารู้แล้วจิตยังจนทิ้งเนี่ยอันนี้ก็เข้าสู่เส้นทางอรหันต์แล้ว นะแต่วันนี้เราพูดกันเรื่องโสดาบันก่อนเพราะโสดาบันพอจิตคุณได้ในกระบวนการนี้ไปสู่การเข้าใจว่าเราแม่งตายทุกคนตายหามึงจะเรื่องเยอะไปทำไมมันก็ช่างแม่งช่างแม่งมันก็เกิดเรื่อยช่างแม่เรื่อยๆก็เหมือนรู้เฉยๆไม่ไปยึดมันก็ค่อยๆหายไป ค่อยๆหายค่อยๆหายไปซึ่งนั่นแหละคือผลที่เกิดขึ้นในการพัฒนาการของจิตความจริงในแต่ละขั้นเนี่ยนะที่เรียกว่าสี่ขั้นใหญ่ที่พี่พูดเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์เนี่ยนะในขั้นของโสดาบันก็มีเป็นขั้นๆอีกมีอยู่3ขั้นเขาเรียกว่าเอกะพีซีประเภทนี้คือชาติเดียวบรรลุธรรมแล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือโกลังโกละอีก 2-3 ชาติถัดมาก็คือสัตตขันตุงปรมะอันนี้ก็อีกไม่เกิน7ชาติความหมายของมันคืออะไรความหมายก็คืออยู่ที่สภาวะจิตที่ค่อยๆปลดกิเลสมันปลดไปเองตามธรรมชาติไม่ใช่เพราะเราไปอยากปลดเพราะเราไปอยากปลดก็คือเหมือนเราอยากก็คือความคิดก็เป็นกิเลสอีกมันจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติของมันมันจะหลุดไปเองมันเหมือนมีเครื่องมือเข้ามาสันดาปในจิตสันดาปไปเรื่อยๆมันก็หลุดออกไปกระเทาะไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยนะกิเลสเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมกับการทำงานของจิตให้รู้จักมันแล้วเมื่อรู้ ว่ากิเลสมันเป็นแบบนี้และรู้ทางของทางที่จะไปตามคำสอนพระเจ้าโอกาสมันก็เกิดขึ้นกับคนทุกคนได้ ไม่ยากครับ